นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะรับอรุณ จากวัดป่าสหธรรมิการาม สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 24 ก็มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ในเช้าวันนี้ก็ เป็นเช้าที่ อากาศดีมากที่วัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีธรรมชาติของวัด 80 กว่าไร่ ที่ประกอบไปด้วย พฤกษานานาพันธุ์ และก็มีสกุณา นานาชนิด ที่ประสานเสียงกันตั้งแต่เช้า ขึ้นมา พระสงฆ์ก็ขานสวด ทำวัดปฏิบัติกรรมฐานภาวนากัน แล้วก็จะเตรียมไปบิณฑบาตกัน นะวันนี้ก็จะมี ธรรมะเล็กๆน้อยๆมาฝากในยามเช้า จะใช้คำพูดว่าเตรียมตัวก่อนตาย ทำไมต้องเตรียมไว้ก่อนตาย ความจริงเราจะตายเมื่อไหร่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้ว่าจะตาย 80 แล้วก็เตรียม 79 ก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่าความตายนั้น มันจะมาถึงเรา วันไหนมันไม่บอกไว้ก่อน บางทีก็ตาย เมื่อเยาว์วัย บางทีก็ตายวัยกลางคน บางทีก็ตายวัยชรา มันก็ไม่แน่ เพราะความตาย มันมีแก่ทุกคน ทุกสรรพสิ่ง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกล้วนแต่ เกิดแล้ว ต้องแก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องของธรรมดาของสังขารทั้งหลาย แต่เมื่อเรา ยังมีกิเลสอยู่ ยังมีตัณหาอยู่ ยังมีเหตุแห่งการเกิดอยู่ การเกิดก็มีอยู่ เมื่อการเกิดมีอยู่ ความแก่ความเจ็บความตายก็มีอยู่ ก็เวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นธรรมดา พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านมองเห็นว่า ความเกิดเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตาย ความตายถ้าไม่มีคำว่าเกิด ความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่มี ฉะนั้นเราไปกลัวความตาย แต่ไม่กลัวความเกิด มันก็ไปกลัวสิ่งที่อยู่ปลายเหตุคือความตาย ฉะนั้นเราไม่อยากตายก็ไม่ต้องเกิด ถ้าเกิดแล้วก็ต้องตาย อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาตามหลักธรรม พระพุทธองค์กับพระพุทธสาวกทุกๆองค์ ท่านก็แสวงหาอะไร แสวงหาความไม่เกิด เมื่อไม่เกิดแล้วก็ไม่มีแก่เจ็บตาย เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกวันวิสาขบูชาที่ลุมพินี พระองค์ก็ตรัสว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีกแล้ว คือแสดงว่าพระองค์จะไม่เกิดอีก คือได้ถ้าเราไม่อยากเกิดเนี่ย เราต้องการขอไม่ให้เกิดมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องเกิดอยู่ดีนะ เพราะว่าเรายังไม่หมดกิเลส เราไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด แต่เมื่อเราเกิดแล้ว ก็แสวงหาทางในอนาคตว่าทำยังไงจะไม่ให้เกิด อันนี้เป็นความปรารถนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระองค์ค้นพบสัจธรรมคืออริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์ก็ตัดสมุทัยคือเหตุแห่งการเกิดเป็นทุกข์ แล้วสมุทัยถูกฆ่าไปเหตุแห่งการเกิดก็หมดไป และก็การแก่เจ็บตายก็สุดท้ายแล้ว เมื่อพระองค์ถึงปรินิพพานไปแล้ว การเกิดอีกไม่มีอีกแล้ว คือกลัวเรากลัวความตายแต่ไม่กลัวความเกิด แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายกลัวความเกิดไม่กลัวความตาย ทีนี้มาพูดถึงว่าความตายมันจะมีแก่ทุกๆคน และความเกิดก็รออยู่ข้างหน้าของเบื้องหลังของความตายหลังจากเราตายไปแล้วต้องเกิด แต่เราไม่ใช่ว่าการเกิดนี้จะต้องเกิดมาเป็นคนอีกไม่ใช่ มันก็ไม่แน่นอน การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็เกิดเป็นคนบ้างเทวดาบ้างเป็นสัตว์บ้างก็เป็นอบายภูมิอะไรเนี่ยไปหมด วันก่อนได้พูดธรรมะทางวิทยุเกี่ยวกับเรื่องของพระนางสามาวดี พูดถึงเรื่องนายโกตุลิก นายโกตุลิก เขาตายปุ๊บเขาไปเกิดเป็นหมา พอตายจากหมาปุ๊บไปเกิดเป็นเทวดา ตายจากเทวดาปุ๊บมาเกิดเป็นคน อย่างเนี้ย คือเวียนวนกันอยู่อย่างนี้ เกิดตายตายเกิด เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน แต่ถ้าหากเราทำเหตุแห่งการเกิดอนาคตว่าจะไปทางไหน เราเตรียมไว้ก่อนตายเนี่ยจึงมาเข้าถึงบทที่ว่าเตรียมตัวก่อนตาย ถ้าเราไม่อยากไปตกสู่อบายภูมิสี่คือ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นภูมิที่ต่ำ เป็นภูมิที่ไม่สบาย เป็นภูมิที่ทรมาน เราก็อย่าไปทำเหตุแห่งการไปของอบายภูมิ เหตุแห่งการไปของอบายภูมิก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง กิเลสตัณหาต่างๆ หรือโลภะโทสะโมหะนี่แหละ เรากำจัดขัดเกลาให้มันเบาบางลงไป ไม่หมดก็ให้เบาบาง ให้โลภน้อยลง ให้โกรธน้อยลง ให้หลงน้อยลง ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็จะได้เตรียมตัวว่าโอ้ต่อไปเนี่ยเราจะต้องสร้างทางไปมนุษย์ไปเทวโลกพรหมโลกไปนิพพานได้ คือการเตรียมตัวก่อนจะตายเนี่ยเราวางไว้ว่าเราจะไปทางไหนก่อนตายเนี่ยเรารู้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอนาคตเนี่ยเราต้องตายและรู้ว่าจะต้องเกิด แต่ไม่รู้ว่าเกิดที่ไหน แต่พระพุทธองค์พระองค์ได้ทรงสอนเอาไว้อยู่แล้ว เกี่ยวกับว่าทำเหตุแบบไหนจะไปที่ไหน คือถ้าหากเรายังมีโลภะโทสะโมหะแน่นหนาอยู่ก็ไปอบายภูมิ ถ้าเรายังรักษาศีลห้าบริบูรณ์ แน่นอนเราก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะคำว่ามนุษย์นี่เป็นว่าผู้ที่มีใจสูง หมายถึงผู้ที่มีศีลห้านะมีธรรมห้า เนี่ยถ้ามีศีลมีธรรมอยู่ ใจก็สูงเป็นมนุษย์ ถ้าเรามีศีลห้าอยู่ เราก็ต้องแน่นอนว่าการันตีเราจะไม่ไปสู่อบายภูมิ จะมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างต่ำ ถ้าเรามีศีลห้ายังไม่พอ ยังรักษาศีลแปดอีก ได้เมตตาภาวนาอะไร ทำบุญทำทานสร้างอุโบสถวิหารเจดีย์ ช่วยสาธารณะต่างๆ เป็นคนไม่ตระหนี่ทีเหนียวเสียสละ อย่างนายอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น แน่นอนคติต่อไปย่อมสูงกว่ามนุษย์ก็คือเทวโลกทั้งหกชั้น เรียกว่าเทวดาหกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเรา ได้เจริญสมถกรรมฐานเจริญสมาธิ จิตใจมุ่งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเป็นเอกคตา เมื่อจิตใจของเราอยู่ในฌาน เมื่อตายขณะนั้น คติที่ไปก็คือพรหมโลก คือตั้งแต่ อบายภูมิ4มนุษย์ภูมิ1เทวโลก6พรหมโลก20รูปภพอรูปภพ รูปภพ16อรูปภพ4ทั้งหมดนี้เป็น31ภูมิ เป็นวนเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเราไม่รู้ว่าจะไปเกิดในภพไหน ในภูมิไหน และเมื่อ เราเห็นว่าการเกิดการตายเนี่ย ทุกขาชาติปุณณปุณณังการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสเอาไว้ เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เหมือนกับที่เราสวดชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่าเป็นความทุกข์เราก็จะไม่ให้เกิดอีก พระพุทธเจ้าจึงแสวงหาทางไม่เกิด คือให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารทั้ง31ภูมินี้ แล้วหลุดออกไปเป็นโลกุตตระ กุโลกุตระคือพ้นจากโลก คำว่าพ้นจากโลกนี่หมายความว่าไม่ต้องมาเกิดมาตายอีก คนเราที่เกิดตายนี่ยังไม่พ้นโลก แม้เราจะไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดอยู่ดี ยังไม่พ้น ฉะนั้น ทางเดียวที่จะให้หลุดพ้นจากโลก ก็ได้แก่ เอกายนมรรคคือทางเดียว เอกะคือหนึ่ง ทางหนึ่งหรือทางสายเอกเนี่ยเอกายนมรรค ได้แก่สติปัฏฐานสี่คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเจริญวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละ เป็นหนทางเข้าสู่นิพพาน ดังบาลีรับรองว่าเยเนวะยันตินิพพานัง พุทธาเตสัญจะสาวกาเอกายะเนนะมัคเขนะสติปัฏฐานสัญญินา พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกทั้งหลายได้เดินทางไปแล้วสู่มรรคผลนิพพาน ด้วยหนทางสายใด ทางสายนั้น คือทางสายเอกได้แก่สติปัฏฐานสี่ อันนี้แหละเป็นหลักยืนยัน แต่ว่าเราหวังอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่งเราจะถึงมรรคผลนิพพานแต่เมื่อยังไม่ถึง เราก็ต้องเกิดต้องตายอยู่ดีและช่วงที่เกิดที่ตายเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ ตกไปในที่ชั่ว ไม่ให้ตกไปในอบายภูมิ ให้สูงขึ้นตั้งแต่มนุษย์โลกขึ้นไปเป็นเทวโลกพรหมโลกฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะตายไปสร้างความดีเอาไว้ ตอนนี้ก็จะใกล้เข้าพรรษาแล้ว นะ แล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าเข้าพรรษาแล้วจะตั้งอกตั้งใจ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ จะข้อสำคัญคือจะไม่เสพ สิ่งเสพติดทั้งหลายมีสุราเมรัยเป็นต้น คือบอกว่ามีสุราเมรัยเป็นต้น นอกนั้นก็คือสิ่งเสพติดจะเป็นยาบ้ายาไอยาอะไรก็แล้วแต่ล้วนแต่เป็นสิ่งเสพติด มีบุหรี่เป็นต้นนะเราก็จะเข้าพรรษาแล้วควรที่จะงดจะเลิกจะละสิ่งเหล่านั้นไป เตรียมตัวก่อนตายถ้าเราทำได้ ถ้ารักษาศีลห้าได้ เราก็มีการันตีแล้วว่าโอ้เราจะไม่ตกต่ำแล้วจะไม่ตกในที่ชั่วแล้วฉะนั้น อันนี้ก็เลยว่าใกล้เข้าพรรษาแล้วมีการถวายเทียนพรรษากันมากมายประเด็นจะเอาเรื่องเทียนพรรษามาเล่าอีกนะ ก็ ขอฝากเอาไว้ว่า เตรียมตัวก่อนตาย เราเตรียมตัวก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปก่อนตายต้องสร้างความดีให้พร้อม มีทานศีลภาวนาให้พร้อม ถ้าไม่พร้อมตายไปเราก็ไปทางไม่ดีฉะนั้นคนมีปัญญาย่อมไม่ประมาท ในเมื่อผู้อื่นประมาท ย่อมตื่นอยู่ในเมื่อผู้อื่นหลับ ย่อมละคนโง่ไปเหมือนม้ามีฝีเท้าเร็ว ละม้าที่ไม่มีกำลังไปฉะนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้อย่างนี้ฉะนั้น ธรรมะรับอรุณวันนี้เรื่องเตรียมตัวก่อนตาย ก็สมควรแก่เวลาก็ขอขอบใจ อนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามรายการธรรมะจากวัดป่าสหธรรมิการามอำเภอพร้าวเชียงใหม่ โดยอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณหรือตุ๊ลุงเกษม ขออวยพรให้ท่านจงพ้นจากความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ